ยิงเป็ดโทนับ ดูเดี๋ยวครับ อ้าวทำไมไปทางนั้นน่ะ ก็มาดิก็ยิงเด็กย่างกุ้งอะครับ คาบอพวกเนี้ยคาบออะ คาบออะ คาบออะเยี่ยมันน้ำเมาน้ำมา ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่ช่อง FirstOne นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเล่นม้า offlane นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะมองข้ามนะครับ และเป็นตัวที่ตาบาปผมที่สุดในโลกแล้วนะ ม้า offlane คันนี้ผมก็จะแบบก็บอกเลยวันนี้ก็ได้เรื่องนะครับ ทุกคน มาครับ จะเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วนะว่าจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เอามายืนเรียนเก่งมากๆนะสำหรับ main ม้านะน่าจะรู้กันอยู่ครับ ว่าตัวนี้เป็นตัวที่บอกเลยว่าไฟมังกรเลยมังกรใหญ่โหดมากๆนะอาจจะกลับมาติด meta แล้วก็ได้นะครับทุกคนหลังๆ
Chiến dịch cũng phải kết thúc.
ช่วงหลัง ผมบอกเลยว่าตัวสร้างชื่อผมสมัยก่อนสร้างชื่อมาแบบระดับตำนานนะครับ ม้าลงไม่ได้
Quét dọc giang sơn. Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
มา FirstOne ลงบ่ได้ ทุกคนดูสิครับ ทุกคน
Chiến đấu để bảo vệ.
ว่าตัวนี้เก่งขนาดไหนครับทุกคน ฟินเดมเบา
Quét dọc giang sơn.
แย่ อะไรเนี่ยภาษาอะไรเนี่ยเขาพูดว่าอะไรอ่ะทุกคนเมื่อกี้ผมไม่เข้าใจ ยิงเทคลำพุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะ ยิงเด็ดโชนับอะไรอย่างงี้ป่ะผมไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ <laughs> อะไรยิงเจ็บโชนับอะไรนี้ป่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทุกคนเอา
Dọc
เดี๋ยวสิ อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะเย็นเหยียดยังยงเอ้ยทุกคนได้ยินมาผมไหมทุกคนเขาพูดว่าอะไรนะ skin มาตัวเนี้ยอะไรนะ เย็น
Chiến dịch cũng phải kết thúc vì
ยิงเฟดตุกไปกึกกึกอะไรกึกกึกวะ
nhân loại.
<laughs> โอ้โห skin มานี่มันเท่จริง ยิงเต็บโชนับ ยิงเฟดโชนับ ดูเดี๋ยวครับ ก็ 1-4ได้หมดอะครับ เย็นเต็บแต้มปง โอ้โหมาดีมาดีพลังงานม้าผมอะแต่ผมได้ยินเขาว่าอะไรนะยิงเต็บโทนับยิงโทปันตี ให้ได้แล้วมู <laughs> เย็งเจ็ดยำบุ้ง ล่ะ จิตไม่นี่ดินนาย โอ้โหนี่ภาษาเวียดนามแน่ๆเลยผมว่าภาษาเวียดนามแน่เลยถ้าผมรู้สึกได้นะว่าภาษาเวียดนามแน่นอน มาเด้มาเด้ก็โดนดีก็หายเป็นข้อรอดเป็นแข้งนะคะให้ลาให้ลาบุ้ง
Thắng không kiêu, bại không nản.
ทางคงคิวไม้ก้นน้ำ หมากินหมา น้ำน้ำ
Dọc giang sơn.
เด่นเป็ดย่ำกุ้ง เย็นเจ็ดย่ำกุ้ง ตายย้ำเจียวก้มกับผมจะเปิดเสียงดังทุกคนได้ฟังเพื่อนๆช่วยฟังหน่อยว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะแต่ผมได้ยินชัดๆอะคำที่ผมยิงสมัยก่อนตอนเด็กอะครับคำหนึ่งอะแน่นอนนะยิงเต็บโทนับโอ้โหบอกเลยว่ามาตัวที่โหดมากๆเลยนะครับทุกคน
Thắng không kiêu, bại không nản.
พังคงคิวไม้ก้นหลานโอเคเข้าใจแล้ว อยากจะกินข้าวหลาม มาตัวละครผมนี่อยากจะกินข้าวหลามซะแล้วนะครับทุกคน มาเห็นไหมทุกคนจะเป็นตัวยืนเลนนะทุกคนเราแค่แบบเล่นแบบตามสไตล์เราเลยนะทุกคนมาเนี่ย จะไม่ได้เล่นตามสไตล์เราไม่ใช่เอาไว้อย่างนั้นนะ <laughs> คือเราเล่นตามสไตล์เราคือเราเจอนั่นเราใส่ได้นะครับทุกคนเนี่ยผม2-1ได้นะผมจะบอกให้ ผมก็ได้หมดนะครับ ถึงจะเป็นเลนแต่ผมก็สู้คนเป็นนะครับเป็นตัวต้องแอบพุ่มบ่อยๆนะครับตัวเนี้ย ทุกคนเราต้องแอบ บ่อยๆเด้อเนี่ยถ้าเขาโผล่แล้วเราก็ดันเลย เป็นตัวที่ต้องแอบพุ่มบ่อยๆนะทุกคน เวลาอยู่ในพุ่มมันจะเก่งมากๆเพราะเราจะ skill ฟรีอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเนี่ยแค่นี้พอละ แล้วกด skill ว่าแบบตายสองนะครับเอ้ย จะบาดโมก็บอกเลยคือทุกคนคิดดูมันเป็นตัว offlane ที่ solo queue ป่าได้ทุกคนป่ากับ off มาสองก็คือค่าหนึ่งได้อะซึ่งเราจะ space ให้เพื่อนหนักๆปกติถ้าเราเห็น offlane สมัยนี้นะก็คือ offlane ที่แบบทนรับแรงกระแทกนะอันนี้คือ offlane สายใส่ค่าเขานะคืออีกฝั่งหนึ่งจะไม่ค่อยกล้ามาเล่นกับเขาเท่าไหร่นะทุกคนถ้าเขาสวนได้นี่คือบอกเลยว่าเหลืองดูดิทุกคนเนี่ยแค่นี้เราก็มีสกอร์ส่วนร่วมเยอะสุดแล้วทุกคนดูดิเดี๋ยวผมขึ้นไปนะเมื่อไหร่นะบอกเลยว่าจบ มันจบแล้วครับแต่เป็นตัวที่สู้ไอรีได้สบายมากๆนะทุกคน ไอรีเจอผมนี่ก็คือก็สู้ไม่ได้นะทุกคนปกติไอรีได้เป็นตัวที่ split offlane เก่งๆมากๆนะ แต่เจอผมเข้าไปก็ถือว่าเอาไม่อยู่อะ เห็นไหมทุกคนเขาก็ต้องหย่องหน่อยนะ เพราะเราแบบโหดมากๆนะเพราะเรากินเยงเต็บย่างกุ้ง นี่เราต้องไปแอบพุ่มกัน อ้าวไม่ไปทางนั้นน่ะ ก็มาดิก็ยิงเด็กย่างกุ้งอะครับโอ้โหดูดิครับทุกคนตัวอย่างนี้มันมีที่ไหนล่ะครับ ตัวมันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลงมาแบบเลือกจะตายกลายเป็นส่วนของข้าเขาได้เฉยเลยอะยิงแต่โทนับ <laughs> อันนี้ผมเบิร์นนะผมคิดผมเล่นป่า <laughs> แต่ก็ได้อยู่เพราะเพื่อนเราไปทำเกมอยู่เราหมดทุกอย่างแล้วนะเราก็กลับมาฟาร์มนี้นะจริงๆคือไม่ได้นี่นะทุกคนคือเราแบบเราว่างไงทุกคนเราว่างเราไม่มี ulti เราเข้าไฟไม่ได้แล้วอะเราก็แหละมาทำ wave ต่อฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เพื่อเร่งการเงินให้ทีมไวๆขึ้นนะครับ ยิ่งเรามีของเยอะเราก็สามารถจะแบกเขาได้ด้วย ทำอะไรเนี่ยน้องสาวทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ยน้องสาวมาเดี๋ยวครับสู้ตายครับ ทำอะไรครับเนี่ยดูดิครับโอ้โห3-1 3-1เก็บ1กับตาย2ก็คือมันเกินไปปะทุกคน มันเกินไปปะเกินไปไหมล่ะทุกคนคือ offlane ทำได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าชนะเกมไปเลยนะคือไม่ต้องอะไรเยอะมากนะดู offlane ผมกับเขาดิอ่ะทุกคนเขา1-2-2นะผม8-4-2คือแบบผมแบบ มีส่วนร่วมเยอะมากมาก offlane เยอะขนาดนี้ผมถือว่าโหดมากแล้วนะทุกคน ตัวสำหรับตัวละครนะไม่ได้เป็นที่ผมนะตัวละครมัน ทำสามารถบีบกดดันเขาได้เยอะนะ ยิงเย้าจะเหมาเหมียวโอ้โหแล้วตอนที่ดูทุกคนถ้าผมได้ป้อมเขาเรื่อยๆนะโอ้โหเลยว่าเหลือง เป็นตัวที่ได้ป้อมได้ดีมากๆนะครับตัวนี้ จะไปไหนเพื่อน อาจจะไปตะปูจะไป เอา ไปแล้วดิ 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 ช่วยด้วยดิเพื่อน เอาตายให้ก็ได้มาดิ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  โอ้โหคนที่ดูทิ้งโอ้ยเมื่อกี้ถ้าได้2ก็ผมเลยว่าคุ้มแล้วนะแต่ได้แค่1อ่ะทุกคน1คนก็โอเคแล้วฮะนะ ให้ละให้ละให้ละมา เก่งมากๆนะทุกคนคือเขาดูมี Impact ต่อเพื่อนร่วมทีมเรามากเลยนะ คือมี Impact ต่อฝั่งตรงข้ามอะครับทุกคนฝั่งตรงข้ามต้องมาฆ่าสัก2คน3คนนะครับถึงจะฆ่าได้ฆ่าได้ไม่พอเหมือนโดนแลกด้วยนะ รอ ulti พี่ก่อนน้องชาย ulti พี่มาได้เหลือกันทุกคนนะบอกเลย อ้าวชิบหายแล้วกู เอาก็ได้โอ้โหโดนล่อซื้อ ulti ไอลีตั้งนานไม่โชว์มาโชว์ช็อตอย่างนี้ เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน <laughs> อะไรวะ เดินอยู่ของกูดีๆแล้วมาใส่กูเฉยเลยอ่ะเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจไง ปกติไอลีไม่น่าทำอย่างนี้นะทั้งเกมคือไม่ทำเลยนะมาทำช็อตอย่างนี้คืองงเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเพื่อนอยู่ดีนายก็ใส่เรา เราไปทำอะไรให้นายฮะ ก็ไม่ค่อยจะทำอะไรให้นายเท่าไหร่หรอกก็ใส่ซะเยอะเลยนะต้นเกม คาบอพวกเนี้ยคาบออะ คาบออะ คาบออะเงี้ยมันน้ำเมาน้ำมา โอ้โหไอรีขึ้นจะเหนียวไปไหนเนี่ย เก่งมากๆครับมา offlane ทุกคน impact เยอะมากๆแต่ตอนนี้ผมแบบ คือเราตายเราแลกได้เราก็คุ้มไงทุกคนจะเป็นตัวประมาณนี้นะ เราจะไม่เสียชาติเกิดมาถ้าเราเป็นม้าทุกคนเราใส่ได้หมดโอ้โห MVP ได้ไงเนี่ยเพราะผมตายเยอะแน่ๆเลยทาร่าน่าจะตายศูนย์นะไม่มีคนไปยุ่งเลยอะดูดิทุกคนผม11 kill อ่ะโอ้ damage เยอะมากนะ damage เยอะกว่าป่าที่2เยอะกว่า carry อ่ะทุกคนดูดิ offlane impact เยอะมากนะในเกมอ่ะดูดิครับ14ส่วนร่วมในเกมคือมีเกือบทุก fight นะเห็นไหม 14% เยอะมากๆนะไปสำหรับตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับว่าเป็นตัวจริงๆม้าเป็นตัวที่ยืนเลนเก่งกว่าเข้าป่านะทุกคนแล้วแต่สถานการณ์เพราะยืนเลนน่ะเราไม่ต้องทำเกมขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเราเอาเข้าป่าใช่ไหมทุกคนข้อเสียเขาจะมีเยอะมากนะครับเขาต้องรอ ulti เขาถึงจะทำเกมได้แบบชัวร์ๆนะครับแต่ถ้าเป็นยืนเลนอ่ะเรา ulti ทีนึงป่ามาทีนึงก็ได้ทีนึงแล้วเราก็แค่ฟาร์มในเลนไปเรื่อยๆนะเพราะเราไม่ต้องรีบใช้ ulti อยู่ในเลนทุกคนนึกออกไหมเขาจะไม่ต้องมานั่งโฟกัสว่าจะทำเลนบ่อยๆมี ulti คือทำทีนึงก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวที่เหมาะโจกับเอาไปยืนเลนมากๆเลยนะครับทุกคนไปแล้วก็ไปรอดูฮีโร่หน้านะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดดูช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แชร์พี่ด้วยนะน้องๆเดี๋ยวพี่จะสอนแนะนำเรื่อยๆเด้อคือมีอะไรพี่ก็จะคอยบอกนะคอยแนะนำอยู่เรื่อยๆนะครับจะเป็นอะไรที่เอามาลงเรื่อยๆนะครับสำหรับการเล่นฮีโร่แต่ละตัวที่พี่คิดว่าดีแล้วเอามาบอกน้องๆต่อเพื่อให้น้องๆเอาไปพัฒนากันได้นะครับ